หล่อสปอร์ตโหมดมาเฟียกับคันนี้ค่ะ Everest Sport นะคะ4คูณ2พร้อมแพ็กเกจราคาอยู่ที่ 1,565,000 บาท ชุดแต่งวิเตอร์มาเฟียไปดูกันค่ะ ด้านหน้าเปลี่ยนกระจังใหม่ค่ะ หล่อโหดโหมดมาเฟียเลยค่ะ กับกระจังทรงมาเฟียนะคะ กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นกันชนทรงวิเตอร์นะคะ V1 นะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำเงานะคะล้อแม็กอัปเกรดให้เป็นแม็กขนาด 20 นะคะ ใส่มาพร้อมกับยางโตโยต้าซีรีส์ยาง 275 55 R 20 และสติกเกอร์หลังคาครึ่งคันนะคะดำเงานะคะ เบ้ากันรอยติดให้เป็นดำด้านนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ อัปเกรดให้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะคะ ไฟท้ายทรง Cayenne นั่นเองนะคะ โคม smoke สีดำแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นคาดท้ายแบบทรงของ Cayenne นะคะ แล้วก็คำว่า Everest นะคะ โดดเด่นกว่าใครนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายเป็นกันชนวิเตอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของท่อรองนะคะพ่นสีดำภายในคันนี้นะคะหรูหราและสปอร์ตนะคะ จอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้า กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์นั้นได้เลย มีบริการไฟแนนซ์และส่งมอบให้ถึงที่บ้านเลย